สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอาจารย์นำเสขบุคคลนะครับ ในเดือนมิถุนายน พศ 2566 นี้ ท่านใดนะครับกำลังจะมีโชคหรือกำลังจะเฮงรวยปังนะครับ มีโอกาสจับเงินก้อนโต นักษัตริย์ที่1นะครับท่านที่เกิดปีชวด ท่านที่เกิดปีชวดเนี่ยในนิมิตดาวในเดือนมิถุนายนเนี่ยกำลังได้ตำแหน่งที่ดี มีโอกาสที่จะได้บุตรหลานบริวารสมาชิกใหม่เพิ่มในครอบครัว ใครที่แต่งงานมาแล้วนะครับ อยากจะมีลูกมีบุตรนะครับ ในช่วงนี้คุณมีโอกาสนะครับที่จะได้บุตรหลานที่สมใจนะครับ หรือมีเกณฑ์จะได้โชคลาภจากเด็กๆด้วย ลองให้เขาไปหยิบลอตเตอรี่สักใบนะครับ คุณมีโอกาสรวยนะครับ หรือถูกรางวัลได้นะครับ ต่อไปนักษัตริย์ที่2นะครับ ได้แก่ท่านที่เกิดปีขานนะท่านที่เกิดปีขานก็ถือว่าดวงดีด้วยนะครับ ในเดือนนี้คุณจะมีโชคมีลาภได้เงินมาแบบฟุกๆง่ายๆนะครับ มีเกณฑ์จะได้จับเงินก้อนโตนะครับ ต่อไปนะครับ ท่านที่เกิดปีมะโรงนะครับ ปีมะโรงเนี่ยตอนนี้อาชีพหน้าที่การงานก็จะมีความโดดเด่นขึ้น มีโอกาสได้เดินทางไกลไปต่างประเทศนะครับ เงินกำลังเข้ามาหาตัวเรานะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะหยิบจะจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะครับ เพราะฉะนั้นจะลงทุนหรือจะทำอะไรรีบไขว่คว้าไว้นะครับ ดูจังหวะให้มันดีๆ แล้วคุณลงทุนนะครับ จะประสบความสำเร็จ นักษัตริย์ที่4นะครับคือท่านที่เกิดปีวอก ปีวอกนะครับ มีโอกาสที่จะได้อะไรใหม่ ๆ เข้ามา โครงการใหม่ไอเดียใหม่โปรเจกต์ใหม่ๆ จะทำอะไรก็ล้วนแล้วแต่ประสบความสำเร็จ มีโอกาสจะได้งานใหม่งานเพิ่มด้วยนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้โชคจากเด็กๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปนะครับ นักษัตริย์สุดท้ายนะครับสำหรับท่านที่เกิดปีจอนะครับ คุณกำลังจะมีโชคนะครับ จากเพศตรงข้ามทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพการงานหน้าที่ก็จะประสบความสำเร็จได้เลื่อนขั้น ได้เลื่อนตำแหน่งด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ในเดือนนี้นะครับทั้ง 5 นักษัตริย์นี้ถือว่าเป็นคนที่โชคดีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับทางช่องของ Horosociety ด้วยนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ